4 อย่างที่ไม่ควรรอในการเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ 1. อย่ารอที่จะต้องมีความพร้อม จะบอกว่าอาชีพนายหน้าอสังหาเนี่ยไม่จำเป็นต้องลงทุนอะไรเลยนะครับ ไม่ต้องไปเปิดบริษัท ไม่ต้องไปเช่าตึกเช่าอาคาร การเป็นนายหน้าอสังหาเนี่ยสามารถทำได้เลย ยิ่งในปัจจุบันเนี่ยมีบริษัทที่สอนในเรื่องของการทำอสังหาริมทรัพย์ฟรีทำการตลาดให้ฟรี ซึ่งใช้แค่ใจอย่างเดียว เราก็สามารถทำได้แล้วครับ 2. อย่ารอที่จะหาความรู้ ไม่ว่าเราจะทำอาชีพอะไร การประสบความสำเร็จได้นั้นจำเป็นต้องมีความรู้วิธีการในการทำงาน อาชีพนายหน้าก็เหมือนกัน ซึ่งการที่เราจะหาความรู้ในการเป็นนายหน้าณปัจจุบันเนี่ยง่ายมากๆเลยครับ แค่ลองเข้าไปหาในอินเทอร์เน็ตก็มีข้อมูลเกี่ยวกับการทำอาชีพนี้มากมาย และยิ่งไปกว่านั้นก็มีในส่วนของการเปิดอบรมความรู้เกี่ยวกับงานอสังหาเนี่ยเยอะแยะมากมาย ในปัจจุบันถ้าอยากเก่งเร็วอยากประสบความสำเร็จเร็ว รีบไปหาความรู้เพิ่มเติมเลยครับ 3. อย่ารอที่จะลงมือทำนอกจากความรู้ที่เกี่ยวกับนายหน้าอสังหาริมทรัพย์นี้แล้วนะ สิ่งที่ไม่ควรรออีกอย่างหนึ่งก็คือการลงมือทำนะฮะ เพราะถึงแม้เราจะเรียนหรืออบรมมาเยอะขนาดไหน แต่ถ้าเราไม่เคยลองทำจริงๆ ลงหน้างานจริง ไม่เคยเจอกับลูกค้า เราก็ไม่อาจจะประสบความสำเร็จโดยเร็วได้ เพราะการลงหน้างานจริง เราจะได้พบกับปัญหารวมถึงความรู้ใหม่ ซึ่งบางเรื่องอาจจะไม่สามารถพบได้ในห้องเรียน ถ้าอยากเก่งเร็วควรลงมือทำพร้อมไปกับการเรียนรู้เลยครับ 4. อย่ารอให้ลูกค้าเป็นฝ่ายเข้ามาหาเราเอง และสุดท้ายคือสิ่งที่ไม่ควรรอเป็นอย่างยิ่งนะ เราอยู่กับอาชีพที่มีการแข่งขันสูงมากอาชีพหนึ่ง ในทุกๆวันเนี่ยมีคนสนใจเข้ามาทำอาชีพนี้เนี่ยเยอะแยะมากมาย และทุกๆวันเนี่ยมีนายหน้าเกิดใหม่ ฉะนั้นการที่เราอยากจะเป็นฝ่ายรอให้ลูกค้าเนี่ยเป็นฝ่ายที่ติดต่อเข้ามาเนี่ยมันมีโอกาสน้อยมาก ถ้าอยากจะประสบความสำเร็จในอาชีพนี้ เราต้องเป็นฝ่ายเข้าหาลูกค้า ทั้งการลงพื้นที่ติดต่อสอบถามไปยังเจ้าของทรัพย์ที่ประกาศขาย หาช่องทางทำการตลาดเพื่อให้มีผู้ที่สนใจซื้อทรัพย์ ที่เราจะขายให้ได้มากที่สุด หากว่าเราทำได้ทั้ง 4 ข้อนี้ ผมเชื่อเหลือเกินว่าทุกคนเนี่ยจะประสบความสำเร็จในอาชีพนายหน้านี้อย่างแน่นอนครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดติดตาม กด See First เราจะมาแชร์เคล็ดลับการเป็นนายหน้ามืออาชีพ รับประกันว่าอาชีพนี้ไม่มีเพดานเรื่องของรายได้ครับ